มีปลาไหมอ่ะ โอ้ ตัวใหญ่
วันนี้จะพามาดูการวิดสระหลังบ้านนะคะ ปลาหนึ่งปี เห็นบอกว่าปล่อยปลาสวาย ปลานิล ปลากาย ปลาหมอ ปล่อยเยอะเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิทย์หมดแล้วจะได้ครบไหม จะได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะคะ ก็จะมีพวกพี่ๆลงไปจับปลาค่ะ แล้วก็จะมีการใช้เครื่องช็อตปลา ช็อตจับ เพื่อง่ายในการจับนะคะ
มีปลาไหมอ่ะ โอ้ ตัวใหญ่ เยลีเหมาเหรอ
เหมาหมดเลย
อุ้ยอันนี้ปลา
ปลากาย
เอ้ย
หลาบลูกเลย
ที่เขาทำลูกชิ้นอ่ะนะใช่ไหม
เออ
โอ้ ตัวใหญ่อยู่เนาะ อันในนี้ก็มีเหรอ
อืม นี่ก็มีเนี่ย
อันนี้ปลาปีเดียวเหรอ
อืม
ปล่อยแค่ปีเดียวนะ เห็นปีที่แล้วก็มาเอาไปไม่ใช่เหรอ
อืม
ใหญ่เนาะถ่ายไว้ก่อน
ดูไปถ่ายตายอีดูจุ
นี่เหรอ
นะไปดูที่ในรถน่ะซาเล้งน่ะเขาปล่อยไว้งั้นน่ะ
มันกินได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวกันถ่ายนี่กัน
ขอยังนำอ่ะ ทางนี้ล้วนๆเลย
โอ้ ติด
ตัวอย่างเยอะเขาจับมาแล้วไปจับไปแล้ว
<laughs> ไหนปลาช็อกเกอร์อะ
นี่รถ
โอ้
ตายเลย
โหตัวเบ้อเร่อเลยอะ กินได้ไหมตาเนี่ย
ได้
อ๋อ
มัน มันอยู่ข้างๆไอ้เนื้อมันอะ อยู่ด้านข้างอะ
แถวภาคอีสานเขาขายโลละสามร้อยสี่ร้อยลูก
โอ้
นอกนั้นกินไม่ได้กินแต่เนื้อข้างๆมันนะ
อ๋อมันเป็นกระดูกใช่ไหม
เขา
อ่า
เขาเอาไปในร้านอาหารอะ ภาคอีสานอะ
เออ
โลละสามร้อยสี่ร้อย
ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้ เห็นแต่ตัวน้อย
เดี๋ยวตัวใหญ่เดี๋ยวเนื้อเยอะ
ๆค่ะ ไม่ไม่เคยกินอะ
เนื้อมันขาว
ขาว
ขาว
แดง
วันนี้บ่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 มีเลยจาก ไม่อะยังไม่เห็นสักตัว มีแต่ปลาตะเพียน
มึงเห็นปลาช่อนหรือยัง
ปลาหวาย เอ๊ะปลาตะเพียนไม่มีฮะ
มึงเห็นปลาช่อนหรือยัง
ปลาตะเพียน นี่ปลาช่อนเห็นแล้ว ปลาตะเพียนตัวใหญ่นะ เออปลาตะเพียนไม่มีหนูพูดผิดแล้วปลา
นี่นะคะ พี่เขากำลังเดินเอาตะกร้าปลาขึ้นมาส่งที่ริมฝั่งค่ะ
โอ้เจ็บมือเลย
ได้เยอะอยู่นะตะกร้าหนึ่ง
อืม
น้ำมันก็ลงกลางนานู่นงี้เหรอ
อืม
ไปทำไอ้นั่นไว้แล้วเนาะมีไว้บ้านสาอีอ้อยอะเนาะ ไม่ไปทำรี่บ้านสาอีอ้อยแล้วปล่อยอ่ะ ไปขังสายไปเรื่อยๆ และขังหมดแล้วยัง โอ้ตัวหนังมันใหญ่เนาะ
ใช่ตัวใหญ่ มันจะดีดอะ
เห็นแวบๆนี่คือปลาช่อนนะคะ
โตนี่ ปลามันเป็นอย่างนี้
ใหญ่ดิ
ปลากายก็เอามาปล่อยเหรอคะ แต่มันเหลือแค่
อุ้ยแยกไปทำตัวไหน
เออ
ไปดูโลมุด
มันกินกินด้วยเหรอ
กินสิ
จริงๆปลากายปล่อยเยอะกว่านี้นะคะแต่
สาอีอ้อยไปทำให้นี่นะ
น้าเขาบอกว่าปลาช็อกเกอร์กินหมดค่ะ
ปลาดีนี้
ดูบรรยากาศกันอีกครั้งนะคะ บ่อปลาหลังบ้านค่ะ ใครถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องด้วยนะคะ ได้เยอะอยู่นะคะ อันนี้เป็นปลาสวายค่ะ หนึ่งถัง สองถัง แล้วก็เป็นปลากาย สามตัว แล้วก็ปลาสวายอีก หนึ่ง กะละมังเหรอ แล้วก็จะมีปลาอื่นๆอีกแต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ